Hey YouTube กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับ Fluke Caspy Bookaholic และในวันนี้นะคะฟลุกก็จะมาทำการ unbox หนังสือที่ฟลุกเพิ่งสั่งมาเป็นล็อตสุดท้ายของปี 2021 จริงๆแล้วทั้งปีฟลุกสั่งหนังสือมาค่อนข้างเยอะด้วยความที่หนังสือมันเยอะมากฟลุกก็เลยเลือกที่จะเก็บหนังสือพวกนั้นเอาไว้ทำตอน bookshelf tour แล้วกัน แต่ว่าเนื่องจากว่าของที่สั่งมาล็อตเนี่ยมันมาถึงพร้อมกันพอดีดังนั้นฟลุกก็เลยจะทำการ unbox ในวันนี้นะคะ เพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำว่าในเดือนสุดท้ายเนี่ยเรามีหนังสืออะไรเข้ามาใหม่บ้าง ก็คือตรงนี้ที่มีอยู่ทั้งหมด 3 กล่อง เป็นหนังสือที่มาจาก Book Depository 2 กล่องนะคะ มีกล่องหนึ่งที่เพิ่งสั่งไปเมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งมาถึง แล้วก็มีของ Fairyloot เป็นองค์กร เรียกว่าองค์กรได้ไหม ที่เขาผลิตหนังสือออกมาเป็นแบบ edition พิเศษพิเศษหรือว่าพวก goodies ที่เกี่ยวกับหนังสือนะคะฟุกก็ไปเจอซีรีส์หนึ่งที่ไม่เคยมีแล้วก็อยากจะมีมากๆ แล้วก็มาเจอหน้าปกนี้ที่แบบชอบมาก ก็เลยสั่งซื้อมานะคะ นี่ก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน แล้วก็อีกกล่องหนึ่งเป็นของ Book Depository เพิ่งมาถึงเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้ว ก็เก็บมาแกะกล่องในวันนี้พร้อมกันทีเดียวเลย งั้นฟุกเลือกกล่องที่เล็กที่สุดมาแกะก่อนแล้วกันนะ คิดว่าอันนี้น่าจะมีทั้งหมด 3 เล่ม น่าจะเป็นหนังสือตอนที่ทำ how to การสั่งหนังสือจาก Book Depository มานะคะ น่าจะมาส่งพร้อมกันดูจากอีเมลละ มีหนังสือทั้งหมด 3 เล่มจริงๆด้วย เล่มที่ 2 แล้วก็เล่มที่ 3 นะคะ มีก็คือ Assassin's Apprentice Assassin's Quest แล้วก็ Royal Assassin นะคะ เป็นซีรีส์ 3 เล่มจบของ Robin Rowe ไม่ค่อยจะเก็บหนังสือที่เป็น paperback นะ แต่ว่าฟุกชอบ edition นี้มากๆเลย ก็เลยไปสั่งซื้อเก็บมา ตอนแรกจะไปดูหนังสือที่คิโนคุนิยะแล้ว แต่ว่ามันไม่มีนะคะ 3 เล่มจบพอดีก็เลยสั่งมารอบเดียวจาก Book Depository เลยดีกว่า แล้วก็หนังสือสภาพค่อนข้างที่จะมีความใหม่อยู่ แต่ว่ามันก็มีรอยเหลืองๆเล็กๆ แต่ว่าก็รับได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อฟิตซ์นะคะ เขาเนี่ยเป็นลูกนอกสมรสของน่าจะเป็นแบบเจ้าชายสักคนหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วทีเนี้ยเนี่ยการที่เขาเป็นลูกนอกสมรสในแบบราชวงศ์เนาะ มันถือว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ปลอดภัยสำหรับลายของพวกราชวงศ์นะคะ ก็คือถ้าเขาเนี่ยมีความพยายามที่อยากจะขึ้นมาเป็นราชาคนต่อไปเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำได้ฟิสเนี่ยก็พอดีไปอยู่ในความดูแลของพระราชาที่ส่งเขาไปเรียนนะคะ เพื่อที่จะเป็นนักฆ่า เรื่องราวก็น่าจะประมาณนั้น เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะ แล้วก็คิดว่าน่าจะได้อ่านในปีหน้านั่นเองนะคะ ต่อมาที่กล่องอีกกล่องหนึ่งนะคะของ Book Depository เหมือนกัน อันนี้ฟุกคิดว่าน่าจะมีทั้งหมด 5 เล่ม สั่งมาตอนที่มีโค้ดลดราคา 10% นะคะ ก็เลยสั่งมาเลยทั้งหมด 5 เล่มด้วยกัน หายากมากๆเลยอะที่ Book Depository จะส่งหนังสือออกมาพร้อมกันทั้งหมดนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะเลือกแบบส่งหนังสือมาเฉพาะบางเล่มก่อนที่พร้อมส่งหรือว่าเป็นหนังสือที่อยู่ในสถานที่เดียวกันคิดว่านี่น่าจะเป็นแบบเรื่องบังเอิญอีกเหมือนกันที่หนังสือพวกนี้เนี่ยเขาอยู่ในที่ที่พร้อมจะส่งออกมาพร้อมกันพอดีเนาะเพราะปกติ Book Depository เขาจะใส่หนังสือมาในกล่องแบบแข็งๆอย่างที่เห็นตรงนี้ มันจะเป็นกล่องที่แข็งมากแล้วก็คิดว่าโอกาสที่จะเกิดปัญหากับหนังสือเนี่ยน้อยมากๆเลยอะแต่พอเป็นหนังสือที่ล็อตใหญ่เนี่ยเขาก็จะใส่เป็นกล่องที่กระดาษลังค่อนข้างบางกว่าปกตินิดนึง ข้อดีก็คือเขาจะมี bubble ใส่มาให้ตรงนี้ แล้วก็ bubble อีก <laughs> นี่ก็คือหนังสือในกล่อง <laughs> เยอะมาก ตื่นเต้นมากเลยอะ นี่นะคะเล่มแรกขอหยิบออกมาอวดก่อน The Last Graduate นะคะของ Naomi Novik อันนี้นะคะเป็นเล่มที่ 2 ในซีรีส์ Scholomance เล่มแรกเนี่ยชื่อว่า A Deadly Education นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่เป็นโรงเรียนสำหรับคนที่มีความสามารถพิเศษด้านเวทมนต์เข้าไปเรียนหนังสือกัน ซึ่งคนที่เข้าไปเรียนนะคะก็มี 2 ทางเลือกก็คือจะต้องเรียนให้จบ หรืออาจจะตายไปก่อน คือถ้าตั้งใจจะออกจากโรงเรียนนี้เนี่ยมีแค่2หนทางนี้เท่านั้น ซึ่งก็น่าตื่นเต้นอีกเหมือนกันนะคะ นางเอกเนี่ยเขาก็เข้าไปเรียนที่โรงเรียนนี้ ฟุกยังไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก เพราะว่ายังไม่เคยอ่านเล่มแรกนะคะ ได้ข่าวมาว่าซีรีส์นี้น่าจะมี 3 เล่มจบด้วยกัน ตามสไตล์ของฟุกเองก็คือจะต้องรอหนังสือให้ออกครบทุกเล่มก่อนแล้วค่อยไปหยิบมาอ่านนะคะ แต่ว่าฟุกเห็นหน้าปกเล่มนี้แล้วฟุกชอบมากเลยอะอันนี้เป็นแบบของ US Edition นะคะ US Edition เนี่ยจะมีหน้าปกที่ต่างกว่าของ UK นิดนึง ก็ตรงที่ด้านข้างจะเป็นสีทอง แล้วก็กรอบในตัวหน้าปกเนี่ยก็จะมีสีทองเหมือนกันนะคะ ทั้งหน้าหน้าด้านหลังเลย ต่อมานะคะเป็น Novella To Be Taught If Fortunate ของ Becky Chambers อันนี้มี booktuber คนหนึ่งที่ฟุกชอบเขามากๆเลย แล้วเขาก็ชอบ Becky Chambers มากๆ ฟุกก็เลยแบบไปหาหนังสือของเขามาอ่านบ้าง จริงๆมีอีกซีรีส์หนึ่งที่ฟุกอยากจะไปอ่าน แต่ฟุกจำชื่อซีรีส์ <laughs> ไม่ได้แหละ เป็นหนังสือที่ค่อนข้างเก่าแล้วก็หาไม่ค่อยได้แล้วด้วย ก็เลยไม่ได้มีโอกาสไปอ่านนะคะ แต่ว่าเล่มนี้เนี่ยบางมากเลยอ่ะ เป็นนิยายแนวไซไฟนะคะ ฟุกคิดว่าน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะได้หยิบมาอ่านเร็วๆนี้ ถ้าเรามีเวลา เพราะว่าเล่มค่อนข้างบางแล้วก็ไม่น่าจะต้องใช้เวลาในการไปอ่านในเรื่องนี้ค่อนข้างมากสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่าเรื่องเป็นยังไง แต่ว่าก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้หยิบขึ้นมาอ่านเหมือนกัน มานะคะ เป็นเรื่อง The Hawthorne Legacy นะคะ อันนี้ก็เป็นเล่มที่ 2 ในซีรีส์เหมือนกัน เป็นซีรีส์ 3 เล่มจบ เล่มแรกเนี่ยชื่อว่า The Inheritance Games นะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอเวอรี่ที่จู่ๆวันหนึ่งเนี่ยเจ้าของบ้านฮอทอนเนี่ยก็เสียชีวิตแล้วก็ ยกสมบัติให้กับเธอทั้งหมด เอเวอรี่ก็ตกใจนะคะ เพราะว่าเธอไม่รู้จักคนคนนี้เลย แล้วก็ต้องเข้าไปที่บ้านของฮอทอนเนี่ย แล้วก็ไปเจอหลานชาย4คนของฮอทอนคนนี้ ก็ไม่รู้ว่าการที่เธอได้รับมรดกมาเนี่ยเป็นเพราะอะไร แล้วก็การที่เธอได้ไปเจอกับหลานชายทั้งหมดนั้นจะมีเรื่องราวอะไรตามมานะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รีวิวค่อนข้างดี ฟุกก็เลยตั้งตารอคอยที่จะได้อ่านเล่มนี้ ก็เหมือนเช่นเคย รอเล่ม3ออกก่อนแล้วฟุกก็จะได้เริ่มอ่านเล่ม1สักทีนะคะ แต่หน้าปกสวยมากอีกแล้วอ่ะ นี่คือเล่มแรกนะคะ ส่วนเล่ม2ก็เป็นสีน้ำเงินชอบการออกแบบตรงนี้มาก มันดูเป็นแบบทรัพย์สมบัติ มันดูถึงแบบ billionaire แล้วก็มีแบบมีดาบอะไรอย่างเงี้ย ดูความลึกลับเนอะ แล้วก็ดูเหมือนไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ ซึ่งมันน่าจะเกี่ยวข้องกับเนื้อหาในเรื่องนี่แหละ ต่อมาที่เล่มที่4นะคะ ฟุกแบบ ชอบมากเลยอะ The Song of Achilles ของ Madeline Miller ฟุกมีหนังสือของ Miller เนี่ย1เล่มก็คือเรื่อง Circe ที่เคยทำรีวิวไปก่อนหน้านี้ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือของเธอที่ออกมานานมากและเป็นเรื่องที่เขียนโดยการหยิบตำนานกรีกขึ้นมาอีกเช่นเคยนะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวของอาคิลิส ซึ่งเขาเนี่ยเป็นลูกของราชาที่ชื่อว่า เพลิอุส ซึ่งเขาเนี่ยก็ไปเจอแล้วก็เป็นเพื่อนกับเปโตรคัสนะคะ ซึ่งสองคนนี้เนี่ยก็ได้ไปร่ำเรียนวิชาจากอาจารย์คนเดียวกัน แล้วก็เข้าไปพัวพันกับสงครามกรุงทรอยนั่นเอง เป็นเรื่องที่อยากจะอ่านนานมากๆแล้ว แต่ว่าไม่เจอหนังสือที่เป็นปกแข็ง และฟุกอยากสะสมหนังสือปกแข็งมากๆ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสไปซื้อหนังสือมาอ่านสักทีนึง ซึ่งตอนนี้ในที่สุดฟุกก็ได้มีหนังสือมาอยู่ในครอบครองแล้วนะ คิดว่าน่าจะเป็นเล่มที่จะได้หยิบอ่านในปีหน้าอีกเช่นกัน คือเล่มนี้มันแบบสวยมากเลยนะ หน้าปกเป็นแบบไม่ได้มี dust jacket อะไร แล้วก็ดูด้านหลังสิ สวยมากเลย We were like gods at the dawning of the world and our joy was so bright we could see nothing else but the other โอ้ น่าอ่านมากๆ แล้วก็แบบสวยอะ End paper ก็สวยมากเลย เป็นสีทองนะคะเนี่ย ตอนที่อ่านเซอร์ซีแล้วก็เห็นรูปเล่มของเซอร์ซีก็คือชอบมากเลยนะ เป็นเล่มที่สวยมาก พอมาเจอเล่มนี้อีกก็คือสวยมากๆเช่นเดียวกัน ต่อมาที่เล่มสุดท้ายในกล่องนี้นะคะ Once Upon a Broken Heart ของ Stephanie Garber เล่มนี้เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่เชื่อมโยงกับซีรีส์คาราวาลก่อนหน้าของ Garber นะคะ ตัว Once Upon a Broken Heart เนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ Fate ที่ชื่อว่าแจ็คซึ่งโผล่มาในเล่ม Legendary แล้วก็ Finale นะคะ ซึ่งเป็นเล่ม 2 กับเล่ม 3 ของซีรีส์คาราวาลสองจิตสองใจมากเลยอะว่าจะอ่านดีไหม คือตอนแรกเราอ่านเรื่องย่อนะคะ แล้วรู้สึกว่ามันไม่ถูกจริตสักเท่าไหร่ เรื่องย่อเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอีเวนเจลีนนะคะ ที่เธอเนี่ยยึดมั่นในความรักมากๆ แล้วคนรักของเธอเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะแต่งงาน แต่ว่าผู้หญิงที่เขาไปแต่งงานด้วยเนี่ยดันไม่ใช่อีเวนเจลีน เธอเนี่ยก็เสียใจมากนะคะ ก็เลยไปหา Fate ที่เป็นPrince of Heart ซึ่งขอทำสัญญา Make a deal ว่าเขาเนี่ยจะยอมแลกบางอย่างเพื่อที่จะให้ Prince of Hearts เนี่ยช่วยยับยั้งการแต่งงานในครั้งนี้ ไม่ใช่แนวเราสักเท่าไหร่ เพราะว่าพอเรานึกถึงผู้หญิงที่ไปยึดติดในความรักถึงขนาดจะไปล้มงานแต่งงานของคนอื่นเนี่ย ถึงแม้ว่าคนอื่นที่ว่าจะเป็นคนรักของเธอ เราก็รู้สึกว่าเป็นเราเราคงไม่ไปเสียเวลาแหละเนอะแต่ด้วยความที่แบบตัวละครชายเล่มนี้นะคะ ซึ่งก็คือแจ็คหรือว่า Prince of Hearts เนี่ยฟุกว่าเขาเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากตอนที่อ่าน Caraval Series มาก่อนหน้านี้ ก็เลยตัดสินใจไปซื้อเรื่องนี้นะคะ แต่น่าเสียดายนิดนึงอ่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงที่ pre-order เขาบอกว่าพิมพ์รอบแรกเนี่ยจะมีหน้าปกด้านใต้ที่แบบลวดลายสวยงาม4แบบนะคะ แต่ว่าฟุกอ่ะดันมาสั่งตอนที่ออกขายไปนานสักแบบมันก็สักพักหนึ่งแล้วอ่ะพอมาตอนนี้ก็เลยไม่ได้มีลวดลายอะไรใต้ปกนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ แต่ว่าตัวแจ็คเก็ตอะฟุกว่ามันสวยมากเลยนะ ทั้งข้างหน้าข้างหลังอะมันดูเป็นแบบการออกแบบที่ดี อันนี้นะคะเป็นของ UK Edition ของสำนักพิมพ์ Hodder and Stoughton ถ้าใครสนใจหน้าปกนี้ก็ไปสั่งเป็นของ UK Edition มากันละกันนะคะ ทีนี้ มาต่อกันที่กล่องสุดท้ายกันแล้วนะคะ เป็นกล่องที่ฟุกตื่นเต้นที่สุดก็คือกล่องของ Fairyloot ในนี้จะมีหนังสือเป็น1ซีรีส์นะคะ 3 เล่มจบ เป็นครั้งแรกที่สั่งจาก Fairyloot ก็เลยค่อนข้างจะตื่นเต้น แต่ฟุกก็ชอบเขามากๆเลยนะ คือค่าส่งอะแพงมหาโหดมากๆเลย แต่เขาจะส่งกับ DHL และ DHL ดีตรงที่ติดตามสถานะในเว็บไซต์ได้ง่าย แล้วก็มีการแจ้งเตือนมาหาเราเรื่อยๆว่าของจะจัดส่งวันที่เท่าไหร่ หรือว่าสามารถเลือกได้อะค่ะว่าจะให้ไปส่งของที่อยู่จริงๆ หรือว่าจะให้ไปตามแบบที่ล็อกเกอร์ที่ DHL มีให้ เลือกเวลาที่จะรับของได้เหมือนกันนะคะ ค่อนข้างจะรู้สึกว่าปลอดภัยกับการที่ได้รับหนังสือผ่านการจัดส่งจากช่องทางนี้นี่ค่ะ ข้างในกล่องคืออะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นโฟมนะ คิดว่าน่าจะเป็นโฟมแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใส่มาทำไม bubble มีความแบบรู้สึกปลอดภัยให้กับหนังสือนะคะทีนี้ จะเอาหนังสือออกมาได้ยังไงกันคะนี่ นี่ก็คือหนังสือทั้ง3เล่มที่ฟุกได้มานะคะ โอ้สวยมาก มาที่เล่มแรกนะคะ The Bear and the Nightingale เล่มที่2 The Girl in the Tower และเล่มที่3 The Winter of the Witch ของ Kathleen Arden ทั้ง3เล่มเลยนะคะ เป็นซีรีส์อย่างที่บอกไป เป็นนิยายที่ พูดถึงการหยิบยกประเพณีดั้งเดิมของรัสเซียมานะคะ เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าวาซิลิซานะคะ เธอเนี่ยอาศัยอยู่กับครอบครัวอยู่ใน ที่อยู่ในป่าห่างไกลนะคะ ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยจะมีแบบประเพณีดั้งเดิมหรือว่าเป็นเหมือนแบบ fairy tale ที่เล่าสืบต่อกันมาเนี่ยก็คือเป็นประเพณีบางอย่างของรัสเซียที่ฟุกไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเห็นหน้าปกแล้วรู้สึกคุ้มค่ากับการรอคอยมากเลยอะเดี๋ยวฟุกจะโชว์ให้ดูทีละเล่มแล้วกันนะ คือ มันดีมากเลยอะทุกคน อันนี้คือเล่มที่1เนาะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ที่ชอบที่สุดคือด้านข้าง แบบ สวยมากเลยอะ ด้านข้างนะคะเป็นรูปนกคล้ายๆกับตัวหน้าปกนี้เลย แล้วก็ มีสีที่กระดาษด้านข้างด้วยนะคะ แบบสวยมาก ฟุกจำได้ว่าด้านใต้นี่ก็มีลายเหมือนกันนะ มีลายจริงด้วย นี่เป็นรูปนกนะคะ แล้วก็ด้านข้างคล้ายๆตัวหน้าปกเลย แล้วก็ข้างใน AA paper แต่ละเล่มจะไม่เหมือนกันนะคะ เล่มแรกจะเป็นสีฟ้า สวยมากเลยอ่ะ <laughs> มาต่อกันที่เล่มที่2นะคะ The Girl in the Tower เป็นรูปม้านะคะ นี่ด้านข้างก็สวยอีกเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังค่อนข้างที่จะเรียบเรียบ แต่ว่า ทุกอย่างคือ ลงตัวมากเลยอะค่ะ ข้างในก็เป็น end paper สีแดง แล้วก็ หนังสือเป็นรูปม้าพิมพ์สีทองข้างใต้นะคะ แล้วก็ด้านข้าง มาที่เล่มสุดท้ายนะคะ The Winter of the Witch เป็นเล่มสีเขียว หน้าปกมีรูปน้องหมี เรียกว่าน้องได้ไหมอะ น้องดูไม่ค่อยอ่อนโยนสักเท่าไหร่ เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ด้านข้างที่สวยงามเหมือนกัน อันนี้ก็ด้านหลังนะคะ ข้างในก็ end paper เป็นสีเขียว เข้ากับตัวหน้าปกเลย แล้วก็มีพิมพ์ทองด้านใต้เป็นรูปหมี แล้วก็ด้านข้างสีทองเหมือนกันนะคะ สวยมากๆ คือเราใช้คำว่าสวยได้สิ้นเปลืองมากๆเลยในคลิปนี้ แต่ ไม่สามารถที่จะมีใครนะคะ มาคัดค้านได้ว่ามันไม่สวย เพราะว่าฟุกจะยืนยันหนักแน่นว่าทุกเล่มที่โชว์มาเนี่ยสวยหมดเลย อันนี้ด้านข้างนะคะ เป็นสีเขียว สีเขียว สีเขียว ทุกคนรู้สึกอยากจะร้องไห้ขึ้นมาเลยอะ นี่ฟุกเพิ่งแบบลองนั่งดูตัวหน้าปกแล้ว เจอว่ามันมีรอย <laughs> เป็นรอยที่คือจะเรียกว่าเล็กหรือใหญ่อะแต่สำหรับเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ มันเป็นรอยเหมือนเป็นแบบ ตัวสกรีนที่อยู่บน dust jacket มันลอกออกมานิดนึงอะ แต่ไม่เป็นไรเราจะทำใจนะคะ แล้วก็มองมันเฉพาะข้างหน้าและด้านข้างพอ นี่ก็คือ 3 เล่มในซีรีส์นี้นะคะฟุก ชอบมากเลย แล้วก็คิดอยู่ว่าถ้าในอนาคต Fairyloot จะทำ edition อะไรพิเศษพิเศษออกมา ที่ฟุกยังไม่เคยมี เป็นหนังสือที่ฟุกยังไม่เคยมี ฟุกอาจจะไปสั่งมาอีกนะคะ เพราะว่ารู้สึกประทับใจกับการออกแบบของเขา แล้วก็ประทับใจในแง่ของการส่งของและการติดตามสถานะที่เขามีการอัปเดตเรื่อยๆ ทำให้ลูกค้าอย่างเรารู้สึกวางใจแม้ว่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอคอยที่ค่อนข้างนาน และนี่ก็คือหนังสือทั้งหมดที่ฟุกสั่งมา และเป็นล็อตสุดท้ายที่เข้ามาตอนเดือนธันวาคมของปี 2021 นะคะ หนังสือเนี่ยถ้าอยากจะสั่งซื้อก็ควรจะรีบซื้อไว้เลย ไม่ใช่รอจนกว่ามันจะขายหมดแล้วไปหาซื้ออีกไม่ได้นะคะ ซื้อมาก่อนแล้วก็เอาเข้ากองดองไป เรื่องอ่านวันไหนก็เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะคะ เป็นคติประจำใจของฟุกเลยอะซื้อมาไว้ก่อนให้อุ่นใจ เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยฟุกมีแผนที่จะทำ bookshelf tour นะคะกำลังหาเวลามาเหมาะที่จะทำอยู่ เพื่อจะโชว์หนังสือที่อยู่ข้างหลังตรงนี้ เคยมีคนคอมเมนต์เข้ามาว่าช่วยทำ bookshelf tour หน่อยสิ เพราะอยากจะเห็นว่าฟุกมีหนังสืออะไรบ้าง ก็เลยคิดว่าสิ้นปีนี้จะหาเวลาจริงๆแล้ว เพื่อจะทำ bookshelf tour ฉบับปี 2021 กันสักหน่อย อยากให้ทุกคนนะคะที่สนใจก็รอติดตามดูคลิปวิดีโอนั้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็เท่านี้แหละนะคะ แล้วไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันค่ะ บาย